เมื่อกี้เดินผ่านมาค่ะ เห็นเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วได้ยินเสียงไก่ ที่ไหนได้อะเขามีไก่ทั้งหลายตัว ออกไข่ทุกวันเลยค่ะ เมื่อกี้เขาเก็บไปเต็มตะกร้าเลย เป็นไข่สีน้ำตาลด้วยนะคะ You got brown eggs, not white. And how many eggs per day?
10 to 12.
Oh, and wow, so cute. Ooh, over there brown and เขามีสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็ไก่ลายค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ขออนุญาตเขาแล้วค่ะ แต่เขาต้องไปถามสามีเขาก่อนนะคะ เขาถึงให้ถ่ายเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ นู่นน่ะ อยู่ตรงนู้นอีก ออกไข่วันละ12ฟอง บางวันก็11ฟองค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ